ก่อนชมรายการ Reset ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก CBNThailand นะครับ
สามีคนแรก พออยู่นำกันได้2 ปีเฮาจับได้ว่าเขามีคนใหม่ คือความแค้นของเฮาเนาะเฮาก็ไปเฮ็ดพิธีที่เขาบอกว่าที่จะสาปแช่งเขานะคะ ก็ได้เฮ็ดไป มาพ้อสามีคนปัจจุบันค่ะ ชีวิตกะกลับมาแบบเก่านะคะ มันเฮ็ดให้เฮาที่เจ็บปวด คือมันเป็นซ้ำสอง หลังจากนั้นก็เริ่มพึ่งไสยศาสตร์ค่ะ อยากได้สามีกลับคืนมานี่เฮาต้องเฮ็ดจั่งใดเริ่มหาหมู่ที่เขามีวัดใดที่พระดี ที่จะเอาพระมาแบบเป็นที่พึ่ง แต่กับบ่มีอิหยังดีขึ้น สวัสดีค่ะกมลวรรณ ธงศรีเด้อค่ะชื่อเล่นเต็มพรกะก่อนจะมาเชื่อพระเจ้าเนาะค่ะก็ครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่ถือพุทธค่ะพ่อแม่พาไปวัด ตื่นเช้าขึ้นมาก็หุงข้าวใส่บาตรค่ะ แต่หลังจากนั้นแม่ก็ได้เสียตอน5 ปีพอหลังจากนั้นพ่อก็เสียตอนอยู่ป.6 หลังจากนั้นก็มีพี่น้องอยู่7คน แต่ดิฉันนี่จะลำบากก่อนหมู่พออายุเริ่มเข้า14-15 ปีก็เริ่มเข้ากรุงเทพหางานเฮ็ด ในการที่เฮาออกจากบ้านแต่น้อย พวกสิ่งแวดล้อมทั้งหลาย มันก็เฮ็ดให้เฮาที่จะไปพ้อสามีคนแรก พออยู่นำกันได้2 ปี สามีคนแรกนี่ก็คือว่านั่นแหละ เขาก็มีคนใหม่ คือเฮาเฮ็ดงานคนละผลัดพอเขากลับห้องเฮาก็เฮ็ดงานพอเขาเฮ็ดงานเฮาก็กลับห้อง แต่มื้อนั้นก็เกิดการที่เฮาจับได้ว่าเขามีคนใหม่ ก็บ่ได้เว้าจั่งใดก็บอกว่าขอไปเอง ก็เก็บเสื้อผ้าออกไปเลย พอออกไปแล้วคือความเฮาแค้นเฮาเจ็บเฮาปวด อันนี้คนแรกเด้อค่ะ หลังจากนั้นคือความแค้นของเฮาเนาะเฮาก็ไปเฮ็ดพิธีที่เขาบอกว่าถ้าซังผู้ใดกะเผาข้าวสาร เผาพริก เผาเกลือ ที่จะสาปแช่งเขานะคะ ก็ได้เฮ็ดไปพอหลังจากนั้นก็ลืมผู้ชายคนแรกนี้ไป ทีนี้ก็ออกไปหาเฮ็ดงานคือเก่าแบบหันนี่ลงไตเลยค่ะ ไปอยู่เกาะลันตา ที่นี่ก็มีเพื่อนที่เขามีงานที่รับรองให้เฮาอยู่นั่นเนาะเฮาก็ไปเฮ็ดเป็นร้านอาหาร ที่นี่ก็มาพ้อสามีคนปัจจุบันค่ะ เขามาเที่ยวแบบ holiday สามีนี่เป็นคนฝรั่ง พอหลังจากนั้นเขาก็ส่งเสียเฮา ส่งเสียเฮาช่วงเขาเฮ็ดงานบ่ทันได้เกษียณนะคะ เขาเฮ็ดได้ประมาณ3 ปี พอหลังจากนั้นเขา early 58 ปี เขาก็กลับมาอยู่เมืองไทย ทีนี้เขาก็เริ่มจดทะเบียนแบบแต่งงานอย่างถูกต้องนะคะ ทีนี้เขาก็มีรถมีบ้าน ชีวิตก็ กลับมาแบบเก่านะคะ คืออยู่นำกันได้4 ปี เข้าปีที่5ก็เริ่มว่าสามีนี่ก็เปลี่ยนไป ที่จับได้คือเงินในบัญชีที่จะ มีการโอนออก ครั้งละหมื่นครั้งละ15,000คือแบบออกแบบตอบเราบ่ได้ว่าเงินนั้นไปใช้อิหยัง คือสามีนี่บ่รับแบบเขาบ่รับฟังเลย ในความที่เราเครียดเราแบบ ความรู้สึกเก่าตั้งแต่สามีคนเก่าเนาะคือเรามีความเจ็บแค้นเจ็บปวดมากับสามีเก่าก็จับชามที่เป็นกระเบื้องทุ่มลงแบบ สุด ความโกรธนั่นแบบ กระแตกกระจาย หลังจากนั้นก็ ออกจากบ้าน คือในมื้อนั้นเราบ่ได้กลับบ้าน มันก็เลยเฮ็ดให้เรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ สามีก็เขาก็บ่ท่าเขาก็เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ออกจากบ้านไปเลย แล้วพอหลังรุ่งมือใหม่ขึ้นมาเราก็กลับมาบ้าน คือกลับมากะ ชามที่แตกนั่นคือเขาเฮ็ดความสะอาดไว้เบิดแล้ว ทีนี้เรารู้ว่าพวกเสื้อผ้าพวกกระเป๋า แล้วก็รถเขาก็ออกไปแล้ว ในความรู้สึกที่เห็นจั่งซั้นเรารู้แล้วว่าเขาไปแล้วเนาะ มันเฮ็ดให้เราที่เจ็บปวด คือ มันเป็นซ้ำสอง แล้วก็ได้แต่กอดเข่า นั่งอยู่คนเดียวอยู่มุมห้องนะคะ คือตอนนี้ก็บ่พี่สาวก็บ่ทันได้รู้ดอกว่าเกิดอิหยังขึ้น เพราะว่าเราเก็บโตแบบเงียบ บ่ออกไปพ้อผู้ใดเลย คืออยู่บ้านแบบ คนข้างนอกเบิ่งคือว่าเขารู้ว่าบ่มีคนอยู่ในบ้าน หลังจากนั้นพี่สาวก็เลย เขามาหาว่าเป็นอิหยัง ก็บอกให้ พี่สาวฟังว่า เกิดเรื่องขึ้นแล้ว แบบความเจ็บปวดคือมันมารอบสองเนาะ ทีนี้ก็หาที่พึ่ง ก็กินเบียร์ เริ่มการพนันก็เริ่มมา หลังจากนั้นก็เริ่มพึ่งไสยศาสตร์ค่ะ คือไป ปรึกษากับหมอไสยศาสตร์ว่า อยากได้สามีกลับคืนมานี่เฮาต้องเฮ็ดจั่งใด ขอให้ บอกว่าต้องเฮ็ดจั่งใด ทีนี้หมอเขาก็บอก ให้เอาเสื้อที่เฮามักที่สุด ที่มักใส่ที่สุดของสามีที่เขาชอบที่สุด ก็เตรียมไปแล้วเขาก็ ลงยันค่ะ ลงยันถึงของเฮาถึงของสามี ลงยันแล้วเขาก็ปั้นเป็นรูปหุ่นเป็นตุ๊กตา แล้วก็ ใส่สายสิญจน์มัด พอหลังจากนั้น เขาก็เอารูปหุ่นกลับบ้านแล้วก็ รูปแต่งงาน คือจะสอดไว้ใต้หุ่นนะคะ แล้วเขาก็มีใบ เหมือน คาถาที่จะท่องก่อนนอนนะคะ พอหลังจากนั้นได้2 มื้อก็บ่เห็นอิหยังเกิดขึ้นดอก บ่ทันมีอิหยังเกิดขึ้น พอหลังจาก มื้อที่3ที่4จะเข้าอาทิตย์หนึ่ง เริ่ม เฮ็ดให้เฮาที่ฮ้อน แบบทนบ่ได้ ฮ้อนในตัวแบบ บ่สามารถที่จะอยู่ได้เลยแต่หมอนั่นเขาก็มีเบอร์โทรเนาะก็โทรไปถามเขาว่าคุณหมอ เป็นหยังคือเกิดอาการจั่งซี้กับลูก คือลูกทนบ่ได้มันฮ้อนแบบ ทนบ่ได้ เอาจั่งซี้ขอแก้ได้บ่ขอแก้ที่พิธีกรรมที่เฮ็ด หมอก็บอกว่า ถ้าแก้ก็แก้ได้ให้เอารูปหุ่นไปให้เพิ่น ก็ได้มื้อต่อมาก็เอารูปหุ่นไปเขาก็ตัดสายสิญจน์ออก แต่เขาก็ต้องเอามาแก้เองอยู่บ้าน ค่ะแก้ออกแล้วก็ขี้พวก เสื้อของแฟนของเจ้าของ แล้วก็ทิ้งถังขยะ ก็หลังจากนั้นความรู้สึกคือที่เฮาฮ้อนรนแบบทนบ่ได้เริ่มคลาย รู้สึกว่าดีขึ้นแต่ ความโกรธความเสียใจความ เป็นทุกข์ก็ยังอยู่กับเฮาอยู่ คือหลังจากนั้นก็ เริ่มหาหมู่ที่เขา มีวัดใดที่พระดี เขาก็ไปนำเขา ที่จะเอาพระมาแบบเป็นที่พึ่ง แต่กับ บ่มีอิหยังดีขึ้น ก็เฮ็ดให้เฮาแบบ ยังอยู่ภวังค์ที่เจ็บปวด พอหลังจากนั้น ก็มีหมู่ที่ไปนำกันนี่แหละเขาก็ไปพ้อพระเจ้าก่อนตอนนั้นเขากำลังศึกษาเขาก็บอกว่า พี่เต็มพรนี่เด้อพ่อโบสถ์ใหม่แล้วมา เฮามานํกัน มาศึกษานำกันนี่ศึกษาอยู่เดี๋ยวให้น้องศึกษาก่อนเด้อเดี๋ยวพี่เต็มพรตามมา พอหลังมือใหม่มาเขาก็นัดเนาะว่า พี่เต็มพรเนี่ยเฮานัดกันมื้อนี้เด้ออยากกินกาแฟเย็นน่ะซื้อมาให้นำแน่ ก็ประมาณ 4-5 แก้ว ที่ซื้อไป พอไป ตรงนั้นเป็นคริสตจักรเก่าเนาะค่ะอยู่หนองปือ ไปไอ้ความคิดของเฮาว่าเอ๊ะ โบสถ์มันคือบ่มีวัดเฮาก็เริ่มแนมหาว่าตรงใดมันมีวัดมันคือบ่ เฮามาผิดบ่ ก็ลองโทรหาเพื่อนอีกทีนึงเขาบอกว่ามาพี่เต็มพรเข้ามาเลยอยู่ข้างในนี่แหละ พอเขาไปก็ผู้รับใช้เขาก็ บอกกับน้องอยู่ว่าหนุนใจ ค่ะอธิษฐานอีหยังของเพิ่นเนาะตอนนั้น พอเขาไปแล้ว มันเป็นอีหยังที่กระซับกระส่ายคือ ใจเฮาบ่อยู่แล้ว ก็บอกน้องว่าเดี๋ยวพี่กลับก่อนเด้อ พี่อยู่บ่ได้พี่ ความรู้สึกมันบ่ดีแล้วก็จักเขาเว้าอีหยังเฮาบ่เข้าใจ ที่นี่น้องหนึ่งก็ว่า พี่เต็มพรอยู่ก่อนนี่เดี๋ยวกลับพร้อมกันนี่เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว ที่จะเสร็จแล้วน่ะ ก็จนเกือบบ่าย 3นะคะก็ได้ออกมานำกัน ก็บ่เป็นหยังพอมือใหม่ก็ไปอีก มันเฮ็ดให้เฮาแบบ ก็ฟังเขาอยู่ได้ว่า พระเจ้าดีพระเจ้า คืนให้เฮาได้ทุกอย่าง แม้ ที่เฮาหย่าเฮาเลิกไปถ้าเฮาพึ่งพระเจ้า พระเจ้าก็จะเอาเฮากลับมาคืน ทีนี้พอฟังคำนี้ มันก็ เฮ็ดให้เฮาแบบ โอ๊ยเป็นไปได้อีหลีบ่ ก็เลยนำน้องมา ทีนี้ก็เริ่มไปมันนมัสการวันอาทิตย์ และมื้อนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ สัมผัสค่ะ คือร้องเพลงอยู่นมัสการอยู่ ขอเทลงมานี่แหละจำได้อยู่เพลงนี่แหละ เฮามีความรู้สึกว่า น้ำตาไหล น้ำตาไหลออกมา ก็เลยมองซ้ายมองขวาเอ๊ะเขาให้คือเฮาบ่ เฮาเป็นหยังคือน้ำตาไหล พอมองแล้วเขาก็หลับตาเขาก็นมัสการอยู่เนาะทีนี้ก็หลับตาลงอีกทีนี้พระเจ้าแบบชำระผ่านน้ำตา ฮ้องไห้แบบบ่ฮู้ว่าเจ้าของล้มลงไปตอนใด ฮ้องไห้แบบ พระเจ้าชำระผ่านน้ำตานะคะ จนล้มลง กัดโดนเติบนะคะถึงได้ลุกขึ้นมาใหม่ ลุกขึ้นมาอีกเทียนึง ก็ ขอบคุณพระเจ้า ที่ได้พ้อพระเจ้ามื้อนั้น เพราะหลังจากนั้นก็มาเรียนรู้กับครู มาเรียนมาสามัคคีธรรมกัน ครูก็ อธิษฐานให้ว่าต้องอธิษฐานจังซี่เด้อแบบอธิษฐานให้สามีที่จะกลับมาคืนหาเฮา ก็ได้อธิษฐาน เฝ้าเดียวอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานข้อเดียวเลยตอนนั้นเขาได้ประมาณ3เดือน แล้วการอัศจรรย์เกิดขึ้น ก่อนหน้านั้น ที่แยกกัน ก็ไปหาทนายนะคะ ทนายที่ว่า เฮาเลิกกัน 100% ที่จะบ่มายุ่งเกี่ยวกันอีกเลย 100% ให้ทนาย อันนั้นให้เลย คือถ้าเจ้ามีปัญหาอีหยัง ไปเฮ็ดอีหยังมาแบบเขาก็จะบ่รับผิดชอบนำถ้าทางเขาเป็นอีหยังเขาก็บ่ต้องไปรับผิดชอบเขานะคะ คือตอนนั้นเลิกกันได้2ปี ในช่วงที่แยกกันนั้นกะ ไปโบสถ์ซุมื้อ แล้วก็ได้กะอธิษฐานนี่แหละค่ะ ก็เกิดการอัศจรรย์คือเขาส่งเมสเสจมาว่า เฮาก็ฮู้เนาะ สบายดีบ่จั่งซี้นะ ปิ๊งแรกเฮาก็บ่ได้คิดว่า บ่ได้สนใจคือ ใจนี่คิดว่าจะ เลิกกันแล้วค่ะเหมือนเส้นด้ายเนาะค่ะที่แบบเหลือแต่จะหย่าคือว่า เฮาเลิกกัน 100% แล้วแยกกัน 100% แล้วเหลือแต่สิขาด เส้นด้ายเส้นน้อยๆนะคะที่จะขาด พระเจ้าก็เหตุการณ์อัศจรรย์ พอ ครั้ง2ครั้ง3ตัดสินใจที่จะไปเปิดเมสเสจนั้นเบิ่งเขาบอกว่าสบายดีบ่ เป็นจั่งใด ฉันอยากเห็นเธอ เฮาพ้อกันอีกเที่ยนึงได้บ่ ก็บอกว่าพระเจ้ามันแม่นบ่ที่ มันแม่นบ่นะ ยังบ่ทันได้แน่ใจเดะว่าข้อความนี้มันแม่นบ่ พอหลังจากนั้นก็ตอบเขาไปว่าสบายดี เฮาพ้อกัน นัดกัน พอเขามาพ้อกัน พอเห็นแบบ มันเฮ็ดให้เฮาแบบ คือ2ปีที่แยกกันเนาะ สามีเป็นอิหยังคือ เขาผอม แบบ คือ คนเก่าของเขาหายไปนะคะ คือเขาผอมเขาจ่อย เป็นอิหยังที่2ปีมันเป็นหยังคือ แบบเขาเปลี่ยนไปนะคะ คิดว่าเขาคือจะคิดหลายคือเฮานี่แหละ ที่แยกกัน ก็ได้มาตกลงกันว่า เอาจั่งซี้ เฮากลับมาอยู่นำกันได้บ่ กลับมาอยู่นำกันไหมแล้วก็ สร้างชีวิตของเฮาขึ้นใหม่แต่เรื่องที่ผ่านมานั่นเขาขอโทษ แต่เขาก็บ่ได้ล่วง เลยอิหยังไปก่อนนั้นดอกแค่ส่งเงินให้ เด็กน้อย ให้ใช้แล้วก็แบบซื้อโทรศัพท์อิหยังซี้นะ ก็บอกเขาว่าโอเค กลับมาอยู่กันคือเก่า กลับมาอยู่นำกันแล้วก็สร้างครอบครัวกันใหม่ ขอบคุณพระเจ้า ที่ไปเบิ่ง การอยู่การ กินของเขาที่อยู่ที่เขาเช่าอยู่เนาะ2 ปีนั้น เขาก็บอกเบิดเขาก็ให้เบิ่งเบิดว่า เขาอยู่จั่งซี้กินจั่งซี้ แล้วก็ ที่ว่าผู้หญิงอิหยังเขามีบ่ให้ไปถามเจ้าของ หอพักนะคะ เขาบอกให้เราไปถามเนาะว่าเขาน่ะบ่มีผู้ใดเขาอยู่คนเดียว ก็บ่ได้ไปถามดอกคือเราไปเห็นแล้วก็ เขาก็บ่ได้มีอิหยังคือ ผิดแปลกนะคะ พอไป ถึง เขาก็บอกว่า เอาจั่งซี้จะไปหาแบบ จะยกเลิกที่ แมนชั่นที่เขาอยู่ แล้วก็ไปหาไปเบิ่งคอนโด คือก็ขอบคุณพระเจ้า ที่การที่เราคืนดีกับสามี และพระเจ้าก็ ทำการอัศจรรย์นะคะที่ให้เรามีคอนโดที่อยู่จอมเทียนนะคะ ที่จะเป็นวิวทะเลเลยแบบ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจัดเตรียมให้เรา ในการที่เราคืนดีกับสามี แล้วเรากลับใจนะคืออภัยให้สามี แล้วพระเจ้าก็ ให้รางวัลเราอีกแบบ ได้คอนโด ก็ได้ซื้อคอนโดแบบเป็นชื่อของเราเองเลย เป็นชื่อ ของเต็มพรเองนี่ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าดีพระเจ้าอัศจรรย์ค่ะ หลังจากนั้น ก็ รับใช้พระเจ้าในโบสถ์ ก็ อยู่ทีมเดโบราค่ะ ก็เริ่มรับใช้พระเจ้า แล้วก็พาผู้รับใช้ไปกลุ่ม ในวันอังคาร วันพุธ แล้วเวลาเฮา วันอาทิตย์จั่งซี้เฮาก็ต้อง มีเวลาที่จะมาซ้อม วันเสาร์ที่จะรับใช้วันอาทิตย์นมัสการวันอาทิตย์ ตอนแรกสามีรับบ่ได้และ เวลาตอนเช้าเฮาจะเฝ้าเดี่ยว สามีก็รับบ่ได้ว่าเป็นหยังต้องเอาพระเจ้าก่อน เป็นหยังคือบ่มานั่งกินนำเขาก่อนจั่งซี้นะคะ ทีนี้ก็ เริ่มเข้าเฝ้าพระเจ้าอีกว่าพระเจ้า ต้องมาก่อนนี่ ขอพระเจ้าซอยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่จะ สามีลูกจะได้เข้าใจนะคะ พอหลังจากนั้น ขอบคุณพระเจ้าสามีฮู้ทุกอย่างเลยว่าอ๋อ ต้อง เธอต้องแบบ พระเจ้าก่อนแล้วก็ค่อยออกพ้อผู้คนใดจั่งซี้นะคะ ก็พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานอีกเทื่อนึงนะคะ ตอนนี้สามีก็ยอมรับได้ คือเวลาเฮารับใช้พระเจ้านี่เขาก็จะบ่ขัดเฮา เวลา มาซ้อมจั่งซี้เขาก็จะบ่ขัดเฮา เวลาคืนวันอังคารวันพุธ ก็จะบ่ขัดเฮา แล้วก็พระเจ้าก็ประทาน รถนะคะที่จะรับใส่ผู้รับใส่ที่ส่งผู้รับใส่ไปกลุ่ม หรือผู้รับใส่ไปธุระทางไหนนี่คือเต็มพรรับใส่ งานในโบสถ์ ได้อย่างสบายนะคะ คือตอนนี้ สามีก็รับได้ค่ะ เวลาเขาเฝ้ายามเช้า สามีน่ะต้องเอากาแฟไปให้ตรง เฝ้าเดียวนะคะอุ๊ยอันนี้อัศจรรย์ค่ะขอบคุณพระเจ้า พระเจ้า reset ชีวิตของเต็มพรเนาะเป็นครอบครัวที่แตกแยกแต่ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มีสันติสุขและความเจ็บปวดเฮากะ ยกโทษให้สามี แล้วก็รับเขาได้ เหมือน พระเยซูค่ะเพราะว่าพระเยซูเป็นความรัก เฮาก็ให้ความรักของคนที่ทำลายจิตใจเฮาเนาะแล้วพระเจ้าก็ ตอบแทนเฮาด้วยพระพรหลายอย่างค่ะ ที่นับบ่ถ้วนค่ะพระพรที่เต็มพรได้มาและสามีก็ คิดว่าจะประกาศ ครอบครัวใหม่เร็วๆนี้ค่ะโดยการอัศจรรย์ของพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
หากคุณต้องการเพื่อนรับฟังหรือพูดคุย โทรหาเราได้ที่ 02-097-1900 หรือ Inbox ที่ CBNThailand